สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมก็มีเรื่องมาคุยให้ฟังครับ ก็คือเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผลผลิตจากกระท้อน3ต้นของผมนะครับ ซึ่งก็ได้เอามาทำในคลิปให้หลายๆท่านได้ชมกันแล้วนะครับ ก็ไอ้3ต้นนั้นผมขายได้ประมาณ 5,000 บาทนะครับ หลายคนก็บอกว่าโอ้เนี่ยถ้าฉีดยาใส่ปุ๋ยรับรองว่าต้องได้หลักหมื่นแน่ๆเลย ผมก็เก็บเอามาคิดดู เอ๊ะมันจะจริงอย่างที่เขาบอกไหมเนาะทุกวันนี้ในปีหนึ่งเนี่ย ผมใช้เวลาไปกับไอ้กระท้อน3ต้นนี่ก็แค่ประมาณ4วันเท่านั้นแหละครับ ก็คือตัดแต่งกิ่งก่อนห่อผลวันหนึ่ง แล้วก็ห่อผลอีกวันหนึ่ง จากนั้นก็กลับบ้านนอนนะครับ ไปทำอย่างอื่นต่อ แล้วก็รอเก็บผลผลิตอีก2วันนะครับ เป็นรอบละวันนะครับ2วัน เสร็จแล้วเมื่อได้ผลผลิตก็เอาไปขายนะครับ ก็รวมๆแล้วใช้เวลาขายสรุปเฉลี่ยแล้วอีก3วันนะครับ สรุปแล้วปีหนึ่งผมก็ใช้เวลาไปกับไอ้กระท้อน3ต้นของผมได้7วันเท่านั้นนะครับ จากนั้นก็เอาเวลาที่เหลืออีก350กว่าวันนั้น358วันนะครับ ก็เอาไปทำอย่างอื่นนะครับแล้วการลงทุนนะครับเป็นไง การลงทุนก็มีแค่ซื้อถุง1มัดนะครับ ก็120บาทเอามาห่อกระท้อนนะครับ และอีกถุงตอนขายก็ซื้อมาอีก30บาทถุงมาใส่ถุงใส่ผลผลิตขาย สรุปแล้วนะครับ ผมใช้เวลาทั้งหมด7วัน ลงทุนไปก็150บาทนะครับ ก็มีรายได้จากการขายกระท้อนเนี่ยนะครับผลผลิตขายผลผลิตกระท้อน3ต้นในปีหนึ่งก็จะได้ประมาณ 5,000 บาทนะครับ เป็นไงครับ พอใช้ได้ไหมครับ ทีนี้ถ้าผมทำตามคนอื่นเขาว่านะครับ ก็คือจะใส่ปุ๋ยฉีดยาล่ะ แล้วถ้าขายผลผลิตแล้วผมจะได้สักเท่าไหร่ ถ้าในทุกๆปีที่ผ่านมาเนี่ยกระท้อนของผมให้ผลผลิตรวมแล้วก็ประมาณ110กิโลกรัม ราคาขายเฉลี่ยก็ตกกิโลละ50บาทนะครับ ทั้งหมดก็จะได้ประมาณ 5,500 บาท ก็ใช้เวลาแล้วก็ต้นทุนตามที่ผมได้กล่าว มาแล้วข้างต้นนั่นนะครับ ทีนี้ ถ้าใส่ปุ๋ยฉีดยา ก็คิดว่าผลผลิตคงจะเพิ่มขึ้นมาเป็น200กิโลกรัมนะครับก็เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 8-90% ว่างั้น ถ้าราคาขายเฉลี่ยยังอยู่ที่50บาทเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ จะได้ทั้งหมด 10,000 บาท แล้วผมต้องทำไงบ้างครับถ้าจะใช้วิธีการที่2นี้ ก็แน่นอนนะครับ ก็ต้องซื้อปุ๋ยซื้อยาแหละครับ ก็มันมีอะไรบ้าง ก็ปุ๋ยบำรุงต้นบำรุงใบก็กะว่าใช้ประมาณสัก2กระสอบนะครับ ปัจจุบันนี้ปุ๋ยเคมีนี่กระสอบแล้วก็ประมาณ800บาทนะครับ2กระสอบก็รวม 1,600 บาท สำหรับใส่ช่วงบำรุงผลติด อีกช่วงติดผลเนี่ยบำรุงช่วงติดผลที่มีผลแล้วนี่นะครับ1กระสอบ แล้วก็ บำรุงต้นหลังเก็บผลผลิตนะครับเพื่อพร้อมที่จะให้ออกผลผลิตในปีต่อไปอีกกระสอบหนึ่ง ที่ต้องใส่หลังเก็บผลผลิตก็เพราะว่า เราไปเร่งนะครับไปเร่งเอาผลผลิตมากๆก็ต้องเพิ่มความสมบูรณ์ให้ต้นมันไม่ฉะนั้นปีต่อไปก็อาจจะไม่ได้ผลผลิตก็ได้นะครับ แล้วก็มีปุ๋ยบำรุงผลเอาอีกครึ่งกระสอบแล้วก็เร่งความหวานอีกครึ่งกระสอบ รวมแล้วเป็น1กระสอบก็อีก800บาทนะครับ จากนั้นก็มีอะไรอีกครับ ก็มีฉีดยาฆ่าแมลงหนอน ที่มีมากินยอดกินใบอะไรเนี่ยครับ แล้วก็อยู่ตาม ต้นอะไร ปีหนึ่งก็คงจะฉีดประมาณสัก3ครั้งนะครับพอแตกยอดอ่อนทีก็ฉีดที เพราะว่าจำเป็นต้องฉีดแล้วครับทีนี้เพราะว่าอะไรเพราะถ้าเราปล่อยใส่ปุ๋ยเคมีลงไปเนี่ยต้นพืชมันจะต้องอ่อนแอลงไปความต้านทานมันหายลง นะครับลดลงไปความต้านทาน ก็จะมีหนอนแมลงมารบกวนแน่นอนนะครับก็กะว่าใช้สักขวดหนึ่งเอา ตีละ300 บาทแล้วกันน่าจะพอนะครับ จากนั้นก็จะเป็นค่าถุง ห่อผลนะครับ จากเดิมมัน ใช้อยู่1มัดนะครับตอนนี้มันเพิ่มผลผลิตมาเกือบเท่าตัวก็เพิ่มเป็น2มัดแล้วกัน240 บาท แล้วก็ถุงที่ขายผลผลิตก็ประมาณสัก60 บาทแล้วกันครับ ทีนี้เรามาดูเวลานะครับใช้เวลาไปเท่าไหร่ครับ เราต้องใส่ปุ๋ยบำรุงต้นบำรุงใบ ช่วงติดผลเนี่ย บำรุงใบบำรุงผลช่วง2ครั้งนะครับรวมครั้งละวันก็2วันนะครับอันนี้ใส่ปุ๋ยทั้ง2สูตรสูตรบำรุงต้นบำรุงใบแล้วก็บำรุงผลด้วยเอาอย่างละครึ่ง ครั้งนึงก็ประมาณครึ่งกระสอบนะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเร่งความหวานอีก1ครั้งนะครับ1วัน ตอนที่ผล เริ่มแก่นะครับก่อนจะเหลือง หลังจากนั้นพอเก็บผลผลิตเสร็จ ก็ต้องใส่ปุ๋ยแล้วครับ ปุ๋ยบำรุงใบบำรุงต้น ก็ต้องใส่ไว้2ครั้งนะครับ ครั้งแรกก็คือหลังเก็บเกี่ยวเสร็จ แล้วก็ อีกครั้งหนึ่งก็คือปลายฤดูฝนนะครับ ก่อนจะให้ออกดอกครั้งต่อไป ก็รวมแล้ว2ครั้งก็2วันนะครับ แล้วก็ฉีดยาฆ่าหนอนแมลงเนี่ย3ครั้ง ปีหนึ่งก็คงประมาณ3วันนะครั้งละวันนะครับ แล้วก็มาถึงตัดแต่งกิ่งก่อนห่อผลอีกวันหนึ่งห่อผลเมื่อผลผลิตเพิ่มกับ2เท่าก็ห่อเพิ่มอีกวันเป็น2วัน แล้วก็เก็บผลผลิตอีก3วันนะครับ ขายผลผลิตรวมแล้วก็อีกประมาณ3วันนะครับสรุป นะครับ ตกลงสรุปวิธีการที่2นี้นะครับ ผมต้องลงทุนค่าปุ๋ยค่ายาไปทั้งสิ้นก็ประมาณ 3,000 บาทนะครับ แล้วก็ใช้เวลา ไปอีกทั้งหมด17วันนะครับ ก็เพิ่มมาจากเดิม10วันนะครับ เมื่อขายผลผลิตแล้วนะครับ จะเป็นไงครับ ก็ได้เงินมาทั้งหมดหลังหักต้นทุนออกไป ก็จะได้มา 7,000 นะครับ โดยประมาณนะครับ ซึ่งก็จะเพิ่มมาจากเดิมอีก 2,000 บาท นะครับ แล้วผมต้องเสียอะไรไปครับสำหรับ 2,000 บาทนี้ ผมต้องเสียเวลาไปอีก10วันนะครับ แล้วก็ความเสี่ยงจาก ยาฆ่าแมลงเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นคุณล่ะครับ จะเลือกแบบไหน แบบเดิมๆที่ผมทำมาทุกปี หรือ แบบที่คนอื่นๆเขาทำกันนะครับ แล้วได้เงินเพิ่มอีก 2,000 บาท แลกกับเวลาและความเสี่ยง สำหรับผมคงไม่ต้องบอกนะครับว่าเลือกแบบไหน ในเมื่อไม่ต้องลงทุนอะไร แล้วก็ใช้เวลาเพียงน้อยนิด แล้วก็มีรายแต่รายได้ที่ได้มาเนี่ยไม่ต่างกันเลย ไม่แตกต่างกันมากนะครับ ต่างกันเพียงเล็กน้อยเนี่ย ก็แล้วทำไมเราจะต้องไปใช้เวลาของเราเพิ่มขึ้น แล้วก็เอาสุขภาพของเราเนี่ย ไปเสี่ยงเพื่อจะหาเงินให้คนอื่นเขาล่ะครับ ทำไมต้องให้เขามาปล้นเวลาและขโมยเงินไปจากเราด้วย ผมไม่เข้าใจจริงๆ ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์ และแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ